สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะมาขุดคุยกันเนี่ยเป็นหนึ่งในปริศนาการบินที่เอ่อใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ การหายไปของเที่ยวบิน MH370 ของ Malaysia Airlines ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสิบสี่ มีผู้โดยสารและลูกเรือรวม สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิตบนเครื่องนะคะ แล้วก็นี่ผ่านมา สิบ ปีแล้วนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่คำถามมากมายก็ยังยังไม่มีคำตอบเลยค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เอ่อก็ค่อนข้างพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นเอกสารชุดใหม่ที่เขาเรียกกันว่าไฟล์ลับ MH370 ค่ะ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มมีข้อมูลเปิดเผยออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองจากหลาย ๆ แหล่งข่าวเลย
ครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้มุมมองที่เราเคยมีต่อเรื่องนี้เปลี่ยนไปได้เลยนะครับ
แต่อยากจะเจาะลึกกันจริง ๆ ค่ะว่า ไฟล์ลับพวกนี้มันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่อาจจะเอ่อซ่อนอยู่เบื้องหลังการหายไปครั้งนี้ อาจจะเป็นภาพที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมานะคะ ทบทวนสั้นๆก่อนนะคะ เครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ลำนั้น เดินทางจากกัวลาลัมเปอร์จะไปปักกิ่ง แต่ว่าการติดต่อก็หายไปจากเรดาร์ภาคพื้นดิน หลังขึ้นบินไปได้ไม่ถึงชั่วโมงเองค่ะ
ครับ หายไปดื้อๆเลย
แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลชุดใหม่ที่เราได้มาเนี่ยนะคะ คือมันเหมือนจะชี้ไปว่า เอ๊ะ นี่อาจจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ หรือความผิดพลาดธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า แต่อาจจะมีความเป็นไปได้ของการกระทำโดยเจตนา
อืม
แล้วก็อาจจะรวมไปถึงความพยายามปกปิดข้อมูลบางอย่างด้วย เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยข้อมูลจากไฟล์เหล่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นที่สำคัญก็ได้จะเป็นเรื่องเส้นทางการบินของ MH370 หลังจากที่หายไปจากเรดาร์พลเรือนแล้วใช่ไหมคะ ตอนแรกเราก็ทราบกันว่าเออ ยังมีการติดต่อกับดาวเทียม Inmarsat ต่อไปอีกหลายชั่วโมง แต่ข้อมูลใหม่นี้ให้รายละเอียดที่เอ่อลึกกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือข้อมูลเดิมเนี่ยบอกเราว่ามีการส่งสัญญาณพิงอัตโนมัติกลับมาจากเครื่องบิน ไปยังดาวเทียมของบริษัทอินมาแซทซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมผ่านดาวเทียมของอังกฤษนะครับ สัญญาณนี้ส่งต่อเนื่องนานกว่า หก ชั่วโมงเลย แต่ว่าไฟล์ใหม่จาก Inmarsat ที่ถูกเปิดเผยเนี่ย ซึ่งมีรายละเอียดการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนขึ้น พวกค่า บี เอฟ โอ กับ บี ที โอ นะครับ มันแสดงภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ว่าเครื่องบินไม่ได้บินแบบสเปะสปะ หรือล่องลอยไปเฉยๆนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันมีการเปลี่ยนเส้นทางบินอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ครั้งเลยที่ดูแล้วมีแบบแผนแล้วก็แม่นยำด้วย จากเดิมที่มุ่งหน้าตะวันออกเฉียงเหนือไปปักกิ่งเนี่ย กลับมีการหักเลี้ยวแบบค่อนข้างรุนแรงเลย มุ่งหน้าไปทางตะวันตกเฉียงใต้แทน ลงไปทางมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ที่ไกลมากๆเลยครับ
โห การเปลี่ยนเส้นทางแบบมีแบบแผนนี่ ฟังดูน่าสนใจนะคะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคนที่อาจจะควบคุมเครื่องอยู่ตอนนั้นได้บ้างคะ เพราะมันมันขัดกับทฤษฎีแรก ๆ เลยที่ว่านักบินอาจจะหมดสติไป หรือว่าเครื่องมีปัญหาระบบขัดข้องรุนแรง
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะการบังคับเครื่องให้เลี้ยวเปลี่ยนทิศทางหลายครั้งแบบนี้ แถมยังบินต่อไปอีกตั้งหลายชั่วโมง มันบ่งชี้ค่อนข้างชัดเลยครับว่า ต้องมีใครสักคนที่มีความรู้ความสามารถในการบังคับเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด อยู่หลังคันบังคับ และไม่ใช่แค่บินไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ดูเหมือนจะจงใจบินไปในทิศทางนั้นเลย ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เส้นทางบินที่วิเคราะห์จากข้อมูลดาวเทียมชุดใหม่เนี่ย มันยังสอดคล้องกับการพยายามหลบเลี่ยงน่านฟ้าที่มีเรดาร์ตรวจจับหนาแน่นของหลายประเทศด้วยนะครับ
อืม
แสดงให้เห็นเลยว่าคนที่ควบคุมอยู่มีความเข้าใจเรื่องระบบเรดาร์แล้วก็มีการวางแผนเส้นทางมาอย่างดีเลยครับ
มีทั้งความรู้เรื่องการบิน ควบคุมเครื่องได้ แล้วยังวางแผนหลบเรดาร์อีก ฟังดูต้องใช้ทักษะแล้วก็ความตั้งใจสูงมากๆเลยนะคะ แล้วประเด็นเรื่องการหลบเลี่ยงเรดาร์นี่ มีข้อมูลอื่นมายืนยันเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับข้อมูลจากอีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ นั่นคือไฟล์จากหน่วยงานของออสเตรเลีย
อ๋อ หมายถึงรายงานของ Australian Defence Signals Directorate หรือ ดี เอส ดี ที่มีบันทึกว่าตรวจเจออะไรบางอย่างในคืนนั้น ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดี เอส ดี หรือชื่อปัจจุบันคือ เอ เอส ดี Australian Signals Directorate เนี่ย เป็นหน่วยข่าวกรองด้านสัญญาณของกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียนะครับ หน้าที่หลักก็คือดักจับวิเคราะห์สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อความมั่นคง มีรายงานภายในของ ดี เอส ดี ที่ถูกอ้างถึงในไฟล์ลับนี่แหละครับ ระบุว่าระบบเรดาร์ของออสเตรเลีย ที่เรียกว่า John Jindalee Operational Radar Network ซึ่งเป็นเรดาร์แบบ Over the Horizon ที่เอ่อส่งประสิทธิภาพมากๆเนี่ยตรวจพบวัตถุบินไม่ทราบชนิดครับ
วัตถุบินไม่ทราบชนิด
ครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แต่ว่าบินในระดับความสูงที่ต่ำอย่างน่าสงสัย คาดกันว่าอาจจะต่ำกว่า ห้าพัน ฟุตด้วยซ้ำไป ในบริเวณช่องแคบมาลากาแล้วก็ทะเลอันดามันในช่วงเวลาหลังจากที่ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายไปจากเรดาร์พลเรือนแล้วนะครับ
บินต่ำขนาดนั้น เหนือช่องแคบมาลากาที่เอ่อมีเครื่องบินเยอะแยะ มันมันผิดปกติมาก ๆ เลยนะคะ การบินต่ำแบบนั้นมันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
การบินที่ระดับความสูงต่ำๆแบบนั้นนะครับ เป็นเทคนิคที่ใช้กันเลยเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ภาคพื้นดินส่วนใหญ่ ทั้งเรดาร์พลเรือนแล้วก็เรดาร์ทหารหลายแบบเลย เพราะเรดาร์มันจะมีข้อจำกัดในการมองเห็นวัตถุที่บินต่ำๆ เพราะความโค้งของโลกแล้วก็พวกภูเขาอะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลนี้มันก็เลยไปสอดคล้องกับการวิเคราะห์เส้นทางบินจากอินมาแซทที่ว่ามีการจงใจหลบเลี่ยงการตรวจจับ
อืม
ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ข้อมูลชิ้นนี้เนี่ยถูกจัดเป็นชั้นความลับสุดยอด Top Secret ของรัฐบาลออสเตรเลียเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยเปิดเผยเป็นทางการเลย จนกระทั่งปี สองพัน ยี่สิบสาม ที่มีนักข่าวอิสระชาวอังกฤษคนหนึ่ง ชื่อเดวิดไวท์พยายามใช้กฎหมายเปิดเผยข้อมูลหรือ เอฟ โอ ไอ เอ ไปขอเอกสารมา ถึงแม้จะไม่ได้มาเต็มๆนะครับ แต่ข้อมูลบางส่วนก็เริ่มถูกเปิดเผยออกมาตามช่องทางต่างๆ คุณเดวิดไวท์เคยให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลต่างๆ โดยเฉพาะมาเลเซียกับออสเตรเลียเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับชะตากรรมของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ มากกว่าที่พวกเขาเปิดเผยต่อสาธารณะ
โห
ซึ่งคำพูดนี้มันก็ยิ่งดูมีน้ำหนักนะครับ พอเรามาเห็นว่ามีข้อมูลแบบนี้ถูกเก็บเป็นความลับมาตั้งหลายปี
การจงใจบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์เนี่ย มันมันตอกย้ำเรื่องการกระทำโดยเจตนาเข้าไปอีกนะคะ มันไม่ใช่อะไรที่เครื่องบินจะทำเองได้แน่ ๆ ถ้าเป็นอุบัติเหตุทั่วไป ทีนี้พอบอกว่าเครื่องบินน่าจะไปตกในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ หลายปีต่อมาก็เริ่มมีการเจอชิ้นส่วนต่างๆ ตามชายฝั่ง
ถูกต้องครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา ก็มีการเจอเศษซากที่ยืนยัน หรือว่าเชื่อได้ว่ามาจากเครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ยมากกว่า สามสิบ ชิ้นเลยนะครับ กระจายตามชายฝั่งประเทศแถบมหาสมุทรอินเดียตะวันตก อย่างเช่นเกาะเรยองที่เป็นของฝรั่งเศส มูซัมบิก แทนซาเนีย มาดากัสการ์ มอริเชียส แอฟริกาใต้ ชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ flaperon หรือ flaperon ที่เป็นส่วนควบคุมตรงปีกนะครับ ที่เจอบนเกาะเรยอง อันนั้นยืนยันว่าเป็นของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ แน่นอน ซึ่งตำแหน่งที่เจอชิ้นส่วนพวกนี้ มันก็สอดคล้องกับการศึกษาแบบจำลองกระแสน้ำในมหาสมุทรอินเดียนะครับ ที่บอกว่าถ้าเครื่องตกในบริเวณที่คาดการไว้ทั้งตอนใต้จริง ๆ ชิ้นส่วนมันก็จะถูกพัดมาแถวๆนี้ได้
ฟังดูเหมือนจะเป็นหลักฐานที่ช่วยยืนยันจุดตกได้นะคะ แต่ว่าไฟล์ลับจากฝรั่งเศส กลับมีข้อมูลที่ทำให้เรื่องชิ้นส่วนซากเครื่องบินนี่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นเยอะเลย คือฝรั่งเศสเข้ามาเกี่ยวเพราะว่าชิ้นส่วน flaperon ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันเจอบนเกาะเรวนิยอง ซึ่งเป็นดินแดนของฝรั่งเศส เขาก็เลยมีอำนาจสอบสวนชิ้นนี้ และต่อมาก็รวมถึงชิ้นอื่น ๆ ด้วย ทีนี้ไฟล์ลับที่อ้างถึงการสืบสวนของฝรั่งเศส ซึ่งบางส่วนก็หลุดออกมาตามสื่อ หรือเอกสารทางกฎหมายเนี่ยนะครับ มันระบุถึงความผิดปกติที่น่าสงสัย เกี่ยวกับชิ้นส่วนบางชิ้น โดยเฉพาะที่เชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
มีการระบุว่าพบเหมือนกับความพยายามในการเปลี่ยนแปลงหรือทำลายหมายเลขประจำชิ้นส่วน serial number บนชิ้นส่วนเหล่านั้น และบางรายงานถึงกับอ้างว่า หมายเลขที่พอจะอ่านได้เนี่ย มันไม่ตรงกับบันทึกการผลิตของเครื่อง เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ทะเบียน เก้า เอ็ม เอ็ม อาร์ โอ ซึ่งผลิตเมื่อปี สองพันสอง นู่นเลยครับ
ฮะ การเปลี่ยนแปลงหมายเลขชิ้นส่วน นี่ นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงทำไปทำไม แล้วมันเป็นไปได้ไหมคะว่าเป็นแค่ความเสียหายจากการตก หรือว่าบันทึกข้อมูลผิดพลาดอะไรแบบนี้
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญที่ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทีมสืบสวนของฝรั่งเศสเขาตั้งขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงหมายเลขชิ้นส่วนโดยเจตนาเนี่ยมันทำยากนะครับ ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะเลย ถ้าเป็นเรื่องจริงขึ้นมา มันก็จะชี้ไปที่ความพยายามปกปิด หรือเบี่ยงเบียนหลักฐานชัดเจนเลย แน่นอนครับ มันก็มีความเป็นไปได้อื่น ๆ อย่างที่ว่า เช่น ความเสียหายรุนแรงจากการตกกระแทกทำให้หมายเลขมันเลือนไป หรืออาจจะระบุผิด บันทึกผิดพลาด แต่ว่ารายงานจากแหล่งข่าวที่อ้างอิงฝ่ายสืบสวนฝรั่งเศสเนี่ยชี้ไปที่ลักษณะความเสียหายหรือการเปลี่ยนแปลงที่มันดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็น่าสงสัยครับ
อืม
ว่าอาจจะมีคนไปทำอะไรกับชิ้นส่วนพวกนั้นหลังจากที่เจอแล้ว หรือแม้กระทั่งว่าชิ้นส่วนบางชิ้น อาจจะไม่ใช่ของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ จริง ๆ แต่ถูกเอามาทิ้งไว้เพื่อสร้างหลักฐานปลอม อันนี้เป็นประเด็นที่ยังไม่มีข้อสรุปนะครับ แต่ว่ามันสร้างเงื่อนงำที่เอ่อน่ากังวลมากๆเลยครับ
จากเรื่องเทคนิคเรื่องหลักฐานทางกายภาพ ตอนนี้เราเหมือนกำลังขยับไปสู่ความเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีการแทรกแซงหรือการปกปิดโดยมนุษย์ ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นเรื่องการเมืองที่ดูเหมือนจะมีบทบาทในเรื่องนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าบริบททางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสืบสวน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อย่างเลี่ยงไม่ได้เลย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างมาเลเซีย จีน แล้วก็ออสเตรเลียที่เป็นแกนนำในการค้นหานะครับ มีรายงานข่าวหลายชิ้นเลย จากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่าง New Straits Times ของมาเลเอง หรือ Sydney Morning Herald ของออสเตรเลีย รวมถึงการอ้างอิงในไฟล์ลับเนี่ยพูดถึงแรงกดดันทางการทูตการเมือง ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทาง หรือแม้แต่ความโปร่งใสของการสืบสวนด้วยครับ
มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับแรงกดดันทางการเมืองพวกนี้บ้างคะ
มีข้อกล่าวอ้างที่ค่อนข้างเอ่อชัดเจนเหมือนกันนะครับ ในรายงานบางฉบับบอกว่าช่วงปี สองพันสิบห้า-สองพันสิบหก เนี่ย รัฐบาลจีน ซึ่งพลเมืองของเขาเป็นผู้โดยสารส่วนใหญ่บนเครื่องใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จาก สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ได้แสดงความไม่พอใจแล้วก็กดดันรัฐบาลมาเลเซียแบบลับๆนะครับ
กดดันเรื่องอะไรคะ
ให้ลดความสำคัญ หรือว่าให้ยุติการสอบสวนในแนวทางที่อาจจะชี้ไปว่า เป็นการจี้เครื่องบินโดยเจตนา intentional hijacking ไม่ว่าจะเป็นโดยนักบินหรือใครก็ตาม เพราะกลัวว่าจะกระทบภาพลักษณ์หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่เอ่ออ่อนไหวมากขึ้นไปอีกนะครับ มาจากคำอ้างของคนที่ระบุตัวว่าเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของมาเลเซีย ซึ่งปรากฏในรายงานบางกระแส อ้างว่าหน่วยข่าวกรองเคยได้ข้อมูลที่ชี้ถึงความเป็นไปได้ว่ามีภารกิจขนส่งสินค้าลับบางอย่าง บนเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์
สินค้าลับ
ครับ อาจจะเป็นอุปกรณ์ทางทหาร เทคโนโลยีที่ละเอียดอ่อน หรือวัสดุต้องห้ามอะไรทำนองนั้น ซึ่งเขาอ้างว่านี่อาจจะเป็นแรงจูงใจให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับเครื่องบินลำนี้ขึ้นมาได้
โห เรื่องสินค้าลับนี่ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ก็ก็ต้องระมัดระวังในการตีความเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องอย่างยิ่งเลยครับ ตรงนี้เราต้องเน้นย้ำกันชัดๆเลยนะครับว่าเรากำลังนำเสนอข้อกล่าวหา ตามที่มันปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นรายงานข่าว บทวิเคราะห์ หรือเอกสารที่อ้างว่าเป็นไฟล์ลับพวกนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะมันยังขาดหลักฐานที่เป็นรูปธรรมมายืนยันอยู่ครับ อย่างไรก็ตามการมีอยู่ของข้อกล่าวหาเหล่านี้ โดยเฉพาะเมื่อมันถูกพูดถึงในบริบทของไฟล์ที่เพิ่งเปิดเผยเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมปริศนา MH370 ที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่อุบัติเหตุทางการบินทั่วไป
ค่ะ
มันชี้ให้เห็นถึงชั้นของข้อมูล หรือความเป็นไปได้ที่อาจจะถูกซ่อนไว้ ด้วยเหตุผลทางการเมือง หรือความมั่นคงก็เป็นได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นข้อมูลที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบจริง ๆ ทีนี้ย้อนกลับไปที่ตัวเครื่องบินเอง อีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่ตอนแรกดูเหมือนจะชัดเจน แต่กลับมีความคลุมเครือซ่อนอยู่ ก็คือเสียงสุดท้ายที่บันทึกได้จากห้องนักบินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสียงสุดท้ายที่หอบังคับการบินกัวลาลัมเปอร์ได้รับจาก MH370 คือประโยคว่า Good night Malaysian three seven zero ซึ่งเกิดขึ้นตอนที่เครื่องกำลังจะเปลี่ยนการติดต่อจากหอมาเลเซีย ไปให้หอเวียดนามดูแลต่อ ตอนแรกเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นเสียงของนักบินผู้ช่วย หรือ First Officer นะครับ แล้วก็ดูเป็นการสื่อสารปกติเลย ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลย
แต่ว่าการวิเคราะห์ใหม่ที่พูดถึงในไฟล์ลับ กลับพบข้อสังเกตที่น่าสนใจเกี่ยวกับเสียงนี้หรอคะ
มีการวิเคราะห์ทางเทคนิคเกี่ยวกับไฟล์เสียงบันทึกนี้นะครับ ที่ถูกกล่าวถึงในเอกสารชุดใหม่ คือผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงบางคน โดยเฉพาะในฝรั่งเศสกับสหรัฐ ที่ได้ไปตรวจสอบพวกคลื่นเสียง หรือคุณลักษณะทางเทคนิคอื่น ๆ ของเสียงบันทึกเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตว่า เสียงดังกล่าวอาจจะมีลักษณะของการถูกบีบอัดข้อมูล audio compression โดยใช้อัลกอริทึมหรือเทคนิคที่ค่อนข้างเก่า ซึ่งไม่ค่อยเจอในการสื่อสารการบินพลเรือนทั่วไปในยุคนั้นนะครับ แต่กลับไปเจอบ่อยในระบบสื่อสารทางทหาร หรือระบบสื่อสารสำรองบางประเภทมากกว่า
การบีบอัดเสียงแบบนั้นมันมีความหมายสำคัญยังไงเหรอคะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงที่มันเปิดประเด็นคำถามเกี่ยวกับความถูกต้องและความสมบูรณ์ของเสียงบันทึกนั้นเลยครับ คือถ้าเสียงมันถูกบีบอัดด้วยเทคนิคที่ไม่ปกติเนี่ย มันอาจจะหมายความว่าเสียงที่เราได้ยิน ไม่ใช่เสียงที่ส่งผ่านช่องทางสื่อสารปกติ ระหว่างเครื่องบินกับหอบังคับการบินโดยตรง
อ๋อ
หรืออาจจะถูกบันทึกแล้วก็ส่งต่อผ่านระบบอื่น หรือแม้กระทั่งมีความเป็นไปได้นะครับ แม้จะยังเป็นแค่ทฤษฎีว่าอาจจะมีการตัดต่อหรือแทรกแซงไฟล์เสียงนั้นด้วยซ้ำ นักวิเคราะห์บางคนถึงกับตั้งสมมุติฐานว่า เสียงนี้อาจจะถูกส่งมาจากช่องทางการสื่อสารสำรอง ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับระบบทางทหาร หรือระบบสื่อสารฉุกเฉินอื่น ๆ บนเครื่องบิน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย มันจะเปลี่ยนบริบทไปหมดเลย ทั้งเรื่องเวลาที่พูดจริง ๆ ใครเป็นคนพูด แล้วพูดในสถานการณ์ไหนกันแน่ มันเพิ่มความลึกลับซับซ้อนให้กับช่วงเวลาสุดท้ายของการติดต่อปกติไปอย่างมากเลยครับ
โอ้โห จากประโยคธรรมดาธรรมดา กลายเป็นปริศนาทางเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ ทั้งข้อมูลทางเทคนิค หลักฐานกายภาพ ข้อกล่าวหาทางการเมือง ความไม่แน่นอนของเสียงสุดท้าย มันส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะคะ ต่อครอบครัวของผู้ที่อยู่บนเครื่องบินลำนั้น ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ พวกเขาก็ยังคงรอคอยคำตอบอยู่
แน่นอนครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ครบรอบ สิบ ปีของโศกนาฏกรรมครั้งนี้พอดี เป็นหนึ่งทศวรรษเต็ม ๆ เลยนะครับ ที่ครอบครัวญาติมิตรของผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิต ต้องอยู่กับความไม่แน่นอนความเจ็บปวด พวกเขาก็ยังรวมตัวกันจัดกิจกรรมรำลึก และที่สำคัญคือไม่เคยหยุดเรียกร้องให้มีการค้นหาความจริงอย่างต่อเนื่องเลยครับ
แล้วดูเหมือนว่าไฟล์ลับ MH370 ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่ จะกลายเป็นตัวกระตุ้นสำคัญให้พวกเขากลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มีรายงานว่าครอบครัวผู้สูญหายบางส่วน โดยเฉพาะกลุ่ม Voice สามร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นกลุ่มสนับสนุนครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยกำลังพิจารณาแล้วก็เริ่มดำเนินการทางกฎหมายอีกครั้ง เพื่อฟ้องร้องต่อรัฐบาลมาเลเซีย แล้วก็สายการบิน Malaysia Airlines โดยให้เหตุผลสำคัญว่า ข้อมูลใหม่ที่ปรากฏในไฟล์ลับ MH370 เหล่านี้นี่แหละครับ ที่เป็นหลักฐานชิ้นใหม่ ที่พวกเขาเชื่อว่ามันชี้ให้เห็นถึงความบกพร่อง การปกปิดข้อมูล หรือความล้มเหลวในการสืบสวนและค้นหาอย่างโปร่งใสของทางการตลอดหลายปีที่ผ่านมา
อืม
คำพูดของคุณเกรซนาธานที่เป็นทนายความชาวมาเลเซีย ซึ่งสูญเสียคุณแม่ไปกับเที่ยวบินนี้ แล้วก็เป็นโฆษกคนสำคัญของกลุ่ม Voice สามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย สะท้อนความรู้สึกของครอบครัวได้ดีมากครับ เธอกล่าวไว้หลายครั้งเลยว่า เราไม่ได้ต้องการแค่คำขอโทษ หรือเงินชดเชย เราต้องการคำตอบ เราต้องการความจริง
ค่ะ We don't want an apology. We want answers. We want the truth.
การเปิดเผยข้อมูลใหม่ ๆ เหล่านี้มันก็เลยเหมือนไปเติมเชื้อไฟให้กับความหวัง แล้วก็ความมุ่งมั่นของพวกเขาในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความจริงต่อไปครับ
เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานแล้วก็น่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ พอเราได้เจาะลึกข้อมูลจากไฟล์ลับเหล่านี้ ตามแหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ มันทำให้เห็นภาพที่แตกต่างออกไปจริง ๆ จากที่เคยเชื่อกันว่าเป็นอุบัติเหตุที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องราวที่อาจจะเต็มไปด้วย การกระทำโดยเจตนา การวางแผนหลบเลี่ยง การมีหลักฐานที่น่าสงสัย แล้วก็อาจจะมีการแทรกแซงจากปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวด้วย ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่ได้จากการสำรวจข้อมูลชุดใหม่นี้นะคะ ก็คือการปรากฏของหลักฐานที่มันมันชี้ไปในทางเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบินที่ดูเหมือนถูกควบคุมอย่างจงใจ มีความรู้การบินต่ำเพื่อหลบเรดาร์ ชิ้นส่วนซากที่เจอมีความผิดปกติเรื่องหมายเลข ข้อกล่าวหาเรื่องแรงกดดันทางการเมือง เรื่องสินค้าลับไปจนถึงความคลุมเครือทางเทคนิคของเสียงสุดท้าย ทั้งหมดนี้รวมกันมันวาดภาพของเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางอากาศธรรมดาธรรมดาแล้วแหละค่ะ แต่มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความลับดำมืดที่ถูกทำให้หายไปพร้อมกับ สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิต มีประโยคนึงในบทวิเคราะห์ที่เราดูเขียนทิ้งท้ายไว้น่าคิดมากค่ะว่า บางความลับไม่ได้ถูกลืม แต่ถูกซ่อน แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่คะ
ครับ มันทิ้งคำถามที่ใหญ่แล้วก็หนักอึ้งไว้ให้เราขบคิดต่อจริง ๆ ครับ ถ้าเราลองประมวลข้อมูลทั้งหมดจากไฟล์ลับเหล่านี้ ซึ่งแม้จะยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ต้องการการตรวจสอบยืนยันเพิ่มเติม แต่ถ้าหากแนวโน้มที่ข้อมูลมันชี้นำเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำโดยเจตนา การหลบเรดาร์อย่างมืออาชีพ หรือความเป็นไปได้ของการปกปิดบิดเบือนข้อมูล มันก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามต่อไปว่า ต้องมีความสามารถระดับไหน หรือต้องมีแรงจูงใจที่ซับซ้อนเพียงใดกัน ถึงจะสามารถทำให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ ใครหรือกลุ่มไหนที่มีทั้งขีดความสามารถและเหตุผลที่จะทำแบบนั้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ เหตุใดความจริงทั้งหมดหรืออย่างน้อยก็ข้อมูลที่ครบถ้วนกว่านี้ จึงอาจยังคงถูกเก็บงำเป็นความลับสุดยอดอยู่ได้ แม้เวลาจะผ่านไปนานเป็นทศวรรษแล้วก็ตาม นี่คือคำถามที่ยังคงเอ่อแขวนอยู่กลางอากาศ รอคอยการเปิดเผย หรือบางทีอาจจะเป็นการค้นพบครั้งใหม่ ที่จะมาไขปริศนาอันดำมืดของ MH370 ในอนาคตก็ได้ครับ